ณอาณาจักรโชซอนอันรุ่งโรจน์หากแต่แฝงไว้ด้วยความเหลื่อมล้ำและกฎเกณฑ์อันคร่ำครึสองบัณฑิตหนุ่มนามว่าอีจินอูและโจยองกำลังมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงเพื่อเข้าสอบควากอจินอูนั้นเป็นชายหนุ่มรูปงามวัย ยี่สิบห้า ปีบุตรชายของขุนนางผู้น้อยเปี่ยมไปด้วยความรู้และความทะเยอทะยานแต่ยังอ่อนต่อโลกและประสบการณ์ชีวิตนักส่วนยองสหายร่วมทางผู้มีอายุมากกว่าหนึ่งปีนั้น สุขุมรอบคอบกว่าและมองโลกได้ลึกซึ้งกว่าขณะที่ทั้งสองเดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพรก็เกิดพลัดหลงจากเส้นทางหลักบรรยากาศรอบกายเริ่มมืดครึ้มลงเรื่อยๆสองสหายเริ่มวิตกกังวลว่าจะหาที่พักพิงในค่ำคืนนี้ได้ที่ใดโชคยังดีที่ในที่สุดทั้งสองก็พบกระท่อมหลังเล็กๆตั้งอยู่เชิงเขาจึงตัดสินใจเข้าไปขออาศัยพักแรมเจ้าของบ้านเป็นคู่สามีภรรยาชราชื่อว่าคุณตาปากและคุณยายปาก ทั้งสองมีท่าทีเมตตาและเอื้อเฟื้อต่อคนแปลกหน้าแต่คืนนั้น ทั้งคู่จำเป็นต้องออกไปทำธุระต่างหมู่บ้านทิ้ง ให้โชซอนฮวาลูกสะใภ้พุ่งด่างราวกับเทพธิดาอยู่เฝ้าบ้านเพียงลำพังซอนฮวาเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีผู้มีผิวขาวผุดผ่องดวงตากลมโตเป็นประกายริมฝีปากแดงระเรื่อใบหน้างดงามหมดจดหาที่ติมิได้นางเป็นภรรยาของพรานป่าผู้ล่วงลับไปแล้ว จินอูรู้สึกประทับใจในความงามของซอนฮวาตั้งแต่แรกเห็นหัวใจของบัณฑิตหนุ่มเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความปรารถนาบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาพยายามข่มความรู้สึกนั้นไว้แต่ก็ไม่อาจละสายตาจากนางได้เมื่อถึงเวลาเข้านอนซอนฮวาจัดเตรียมที่นอนให้จินอูอย่างเรียบร้อยนางปูฟูกนอนไว้กลางห้องส่วนตัวนางเองจะนอนอีกมุมหนึ่งจินอูพยายามข่มตาหลับแต่ความงามของซอนฮวายังคงวงเวียนอยู่ในห้วงคำหนึ่ง เขาพลิกตัวไปมาอยู่หลายครั้งในที่สุดก็ตัดสินใจเอ่ยปากชวนนางสนทนาแม่นางซอนฮวาจินอูเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ข้าขอถามอะไรสักหน่อยได้หรือไม่ซอนฮวาขยับตัวเล็กน้อยหันมามองจินอูด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา ท่านบัณฑิตมีอะไรหรือเจ้ากะเจ้ายังสาวและงดงามยิ่งนักเหตุใดจึงไม่แต่งงานใหม่ คำถามของจินอูดูเหมือนจะจี้ใจดำของซอนฮวา ซอนฮวาถอนหายใจเบาๆข้ายังคงรักและภักดีต่อสามีผู้ล่วงลับแม้เขาจะจากไปแล้ว แต่ความรักของข้ายังคงอยู่จินอูรู้สึกผิดที่ถามคำถามนั้นออกไป แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อดที่จะรู้สึกชื่นชมในความซื่อสัตย์ของซอนฮวาไม่ได้ ข้าขอโทษที่ถามคำถามที่ไม่สมควรจินอูกล่าวด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดซอนฮวายิ้มให้จินอูเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกเจ้ากับท่านบัณฑิตคงแค่อยากรู้ บรรยากาศในห้องกลับมาเงียบสงบอีกครั้งจินอูพยายามข่มตาหลับอีกครั้งแต่ความรู้สึกบางอย่างในใจก็ยังคงรบกวนเขาอยู่ความงามของซอนฮวาความเหงาของนางความใกล้ชิดในค่ำคืนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผสมปนเปกันจนทำให้จินอูแทบคลั่งในที่สุดความปรารถนาในใจของจินอูก็มีมากเกินกว่าจะควบคุมได้เขาค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ซอนฮวาเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มนวลของนาง แม่นางซอนฮวาจินอูเอ่ยเสียงกระเส่าข้ารู้สึกยังไม่ทันที่จินอูจะพูดจบประโยคซอนฮวาก็ปัดมือของเขาออกอย่างรวดเร็ว นางลุกขึ้นนั่งจ้องมองจินอูด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ท่านบัณฑิตซอนฮวาเอ่ยเสียงเข้ม ท่านกำลังทำอะไรจินอูตกใจกับการกระทำของซอนฮวาเขารู้สึกละอายใจอย่างยิ่งที่ปล่อยให้ความปรารถนาครอบงำข้าข้าขอโทษจินอูพูดเสียงสั่นข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้า ซอนฮวามองจินอูด้วยสายตาที่ทั้งผิดหวังและสมเพชท่านเป็นบัณฑิต เป็นผู้มีการศึกษาเหตุใด จึงทำตัวเช่นนี้จินอูไม่กล้าสบตาซอนฮวาเขาก้มหน้ามองพื้นรู้สึกอับอายกับการกระทำของตนเองข้าจินอูพยายามหาคำแก้ตัวข้าคงถูกปีศาจเข้าสิงซอนฮวาส่ายหน้าอย่าโทษปีศาจเลยท่านบัณฑิตท่านต่างหากที่ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำจิตใจซอนฮวาลุกขึ้นจากที่นอนเดินไปหยิบไม้เรียวที่วางอยู่ข้างฝา ท่านบัณฑิตซอนฮวาเอ่ยเสียงเรียบข้าจะลงโทษท่าน เพื่อเป็นการเตือนสติจินอูตกตะลึงไม่คิดว่าซอนฮวาจะกล้าลงโทษเขาเจ้าเจ้าจะทำอะไร จินอูถามเสียงสั่นข้าจะตีท่านซอนฮวาตอบเสียงเย็นเพื่อที่ท่านจะได้จดจำบทเรียนนี้ไปจนวันตายซอนฮวาเงื้อไม้เรียวขึ้นสุดแขนแล้วฟาดลงบนขาของจินอูอย่างแรงโอ้ยจินอูร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ซอนฮวาไม่สนใจเสียงร้องของจินอู นางยังคงฟาดไม้เรียวลงบนขาของเขาอย่างต่อเนื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซอนฮวานับจำนวนครั้งที่ตีจินอูเจ็บปวดจนน้ำตาไหลเขาไม่เคยถูกใครตีมาก่อนในชีวิตพอแล้วข้าเจ็บจินอูร้องขออซอนฮวาหยุดตีหันมามองจินอูด้วยสายตาที่เย็นชาจงจำไว้ท่านบัณฑิตซอนฮวาเอ่ยอย่าได้ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำจิตใจอีก รุ่งเช้าคุณตาป้าและคุณยายป้ากลับมาถึงบ้านทั้งสองตกใจเล็กน้อยที่เห็นรอยแดงบนขาของจินอูแต่ซอนฮวาก็อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังอย่างละเอียดคุณตาป้าและคุณยายป้าไม่ได้ตำหนิจินอูแต่กลับกล่าวชมเชยซอนฮวาที่ทำหน้าที่ภรรยาและลูกสะใภ้ที่ดีได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องลูกทำถูกแล้วซอนฮวาคุณตาป้ากล่าวเจ้าได้สั่งสอนบทเรียนอันมีค่าให้กับบัณฑิตหนุ่มผู้นี้ คุณยายป้าพยักหน้าเห็นด้วยต่อไปเขาจะได้ไม่ทำผิดซ้ำอีกจินอูรู้สึกละอายใจอย่างยิ่งที่ถูกตักเตือนต่อหน้าผู้อาวุโสเขาก้มหน้านิ่งไม่กล้าสบตาใครคุณตาปากเดินเข้ามาตบบ่าจินอูเบาๆอย่าเสียใจไปเลยบัณฑิตหนุ่มทุกคนย่อมเคยทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นสำคัญที่ว่า เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นหรือไม่จินอูเงยหน้าขึ้นมองคุณตาปากด้วยความซาบซึ้งใจข้าขอขอบคุณท่านและภรรยาที่เมตตาข้า ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีกคุณตาปากยิ้มให้จินอูดีแล้วบัณฑิตหนุ่มข้าเชื่อว่าเจ้าจะเป็นคนดีได้หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จจินอูและยองก็ออกเดินทางต่อทั้งสองมุ่งหน้าไปยังเมืองฮันยางเมืองหลวงของอาณาจักรโรชอนอระหว่างทางจินอูครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขารู้สึกขอบคุณซอนฮวาที่ช่วยเตือนสติเขาหากไม่มีนางเขาอาจจะถลำลึกไปมากกว่านี้ เจ้าคิดอะไรอยู่หรือจินอูยองถามขึ้นเมื่อเห็นสหายเงียบขรึมไปจินอูถอนหายใจ ข้ากำลังคิดถึงเรื่องเมื่อคืนข้ารู้สึกละอายใจกับการกระทำของตัวเองยองตบบ่าจินอูเบาๆอย่าคิดมากเลยสหายทุกคนย่อมเคยทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น สำคัญที่ว่าเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นหรือไม่จินอูพยักหน้าเจ้าผู้ถูกฆ่าต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งนี้ ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ยองกล่าวเจ้าเป็นคนฉลาดและมีความสามารถข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องสอบควากอได้อย่างแน่นอนจินอูยิ้มให้ยองขอบคุณสหายข้าจะพยายามอย่างเต็มที่หลายวันต่อมาจินอูและยองก็เดินทางมาถึงเมืองฮันยางทั้งสองเช่าห้องพักเล็กๆในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งก่อนจะเตรียมตัวสำหรับการสอบควากอที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คืนก่อนวันสอบจินอูรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าเขาพยายามทบทวนตำราและบทกวีต่างๆแต่ก็ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับมันได้ความกังวลใจเริ่มก่อกลุ่มจิตใจของเขาจินอูยองเรียกเจ้าเป็นอะไรไปทำไมดูเครียดเครียดจินอูถอนหายใจข้ากังวลเรื่องการสอบข้ากลัวว่าจะทำไม่ได้ยองยิ้มให้กำลังใจอย่ากังวลไปเลยสหาย เจ้าเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทำได้ แต่จินอูยังคงลังเลไม่มีแต่ยองกล่าวเจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวเองข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำได้ดีที่สุดจินอูมองหน้ายองด้วยความซาบซึ้งใจขอบคุณสหายข้าจะพยายามอย่างเต็มที่คืนนั้นจินอูและยองนอนหลับไม่สนิทนักทั้งสององค์ต่างก็ตื่นเต้นกับการสอบควากอที่จะมีขึ้นในวันรุ่งขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นจินอูและยองตื่นแต่เช้าทั้งสองอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางไปยังสนามสอบควากอ เมื่อไปถึงสนามสอบจินอูและยองก็ต้องตกตะลึงกับจำนวนผู้เข้าสอบที่มากมายมหาศาลบัณฑิตหนุ่มจากทั่วทุกสารทิศต่างก็มารวมตัวกัน ที่นี่เพื่อแข่งขันกันเป็นขุนนางรับใช้แผ่นดินจินอูรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อเห็นจำนวนผู้เข้าสอบมากมายแต่เขาก็พยายามข่มความรู้สึกนั้นไว้เขาบอกตัวเองว่าเขาได้เตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว และเขาจะต้องทำได้การสอบควากอเป็นไปอย่างเข้มงวดผู้เข้าสอบจะต้องเขียนเรียงความตอบคำถามและแต่งบทกวีภายใต้การควบคุมของเหล่าขุนนางผู้ใหญ่จินอูตั้งใจทำข้อสอบอย่างเต็มที่เขาใช้ความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งหมดตอบคำถามและเขียนเรียงความอย่างสุดความสามารถหลังจากผ่านการสอบข้อเขียนไปแล้วจินอูก็ต้องเข้ารับการสอบสัมภาษณ์ต่อหน้าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านบัณฑิตอีขุนนางผู้หนึ่งเอ่ยถามท่านคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของขุนนางคืออะไรจินอูตอบอย่างฉะฉานข้าคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของขุนนางคือความซื่อสัตย์สุจริตความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและความเมตตาต่อราษฎรคณะกรรมการพยักหน้าพอใจกับคำตอบของจินอูท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันขุนนางอีกท่านหนึ่งถาม จินอูตอบอย่างตรงไปตรงมาข้าคิดว่าบ้านเมืองของเรากำลังเผชิญกับปัญหาหลายอย่างทั้งปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำและการฉ้อราษฎร์บังหลวงแล้วท่านคิดว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรข้าคิดว่าเราควรจะเริ่มต้นด้วยการปฏิรูปการศึกษาส่งเสริมความรู้และความสามารถให้กับประชาชนควบคู่ไปกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจัง คณะกรรมการพึงพอใจกับคำตอบของจินอูเป็นอย่างมากพวกเขาเห็นว่าจินอูเป็นคนหนุ่มที่มีความรู้ความสามารถและมีความคิดที่ก้าวหน้าหลังจากการสอบสัมภาษณ์สิ้นสุดลงจินอูก็กลับไปรอฟังผลที่โรงเตี๊ยมด้วยความกระวนกระวายใจหลายวันต่อมา ผลการสอบควากอก็ประกาศออกมาจินอูปรากฏชื่อเป็นผู้สอบได้อันดับต้นๆเขารู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ยองเองก็สอบผ่านเช่นกันแต่ได้อันดับที่ต่ำกว่าจินอูเล็กน้อยทั้งสองสหายสวมกอดกันด้วยความยินดีหลังจากนั้นจินอูและยองก็ได้รับการแต่ง ให้เป็นขุนนางรับใช้ราชสำนักจินอูได้ทำงานในตำแหน่งที่สำคัญและได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาเขาทำงานอย่างหนักเพื่อตอบแทนแผ่นดินและช่วยเหลือประชาชนหลายปีผ่านไปจินอูก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เขามีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือในความซื่อสัตย์สุจริตและความสามารถแต่แล้ววันหนึ่งจินอูก็ได้รับมอบหมาย ให้ไปปฏิบัติราชการที่เมืองท่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองที่เขาเคยพลัดหลงและขอพักแรมที่บ้านของอิมจงซุกพ่อค้าผู้ร่ำรวยและคิมแฮวอนภรรยาผู้ไม่ซื่อสัตย์เมื่อจินอูเดินทางมาถึงเมืองท่าแห่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต เขายังคงจำความงามของแฮวอนและความน่าสะพรึงกลัวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้จินอูตัดสินใจแวะไปที่บ้านของจงซุกเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนั้นบ้างแต่เมื่อไปถึงเขาก็พบว่าบ้านหลังนั้นได้กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วจินอูสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นก็ได้ความว่าจงซุกได้เผาบ้านตัวเองพร้อมกับแฮวอนและชูรักหลังจากที่จับได้ว่าภรรยานอกใจ จินอูรู้สึกสลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขานึกถึงคำสอนของซอนฮวาและบทเรียนที่เขาได้รับในคืนนั้นหากเขาไม่ยับยั้งชั่งใจปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำเขาอาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายเช่นเดียวกับแฮวอนจินอูเดินทางกลับเมืองหลวงด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเขารู้สึกขอบคุณซอนฮวาที่ช่วยเตือนสติเขาและรู้สึกเสียใจกับชะตากรรมของแฮวอนและจงซุก จินอูตั้งปณิธานว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่รับใช้แผ่นดินและช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถเขาจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตและความยุติธรรมและจะไม่ยอมให้กิเลสตัณหามาครอบงำจิตใจเขาอีกต่อไปเรื่องราวของจินอุกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่ขุนนางและประชาชนทั่วไปเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นขุนนางผู้ซื่อสัตย์และมีคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลัง หลายปีต่อมาเมื่อจินอูแก่ชราลงเขาก็ได้เขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตของเขาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับลูกหลานในบันทึกนั้นจินอูได้เขียนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่เขาพลัดหลงและขอพักแรมที่บ้านของซอนฮวาและแฮวอนเขาได้เขียนถึงความงามของสตรีทั้งสองและความแตกต่างในจิตใจของพวกนางจินอูเขียนว่าข้าเคยหลงไหลในจินอูเขียนว่าข้าเคยหลงไหลในความงามของสตรีทั้งสอง แต่ข้าก็ได้เรียนรู้ว่าความงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่จิตใจที่งดงามต่างหากจินอูยังได้เขียนถึงบทเรียนที่เขาได้รับจากซอนฮวาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแฮวอน เขาเขียนว่าความผิดพลาดในอดีตสอนให้ข้ารู้ว่าการยับยั้งชั่งใจการมีสติ และการยึดมั่นในคุณธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการดำเนินชีวิตบันทึกของจินอุกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลและถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ลูกหลานของจินอูต่างก็ยึดถือคำสอนในบันทึกนั้นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเรื่องราวของจินอูยังคงเป็นที่เล่าขานสืบต่อมาอีกหลายร้อยปีกลายเป็นนิทานอนใจที่เตือนสติผู้คนให้รู้จักยับยั้งชั่งใจไม่ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำและให้ยึดมั่นในคุณธรรมความดีณค่ำคืนหนึ่งอันเงียบสงัดภายในเรือนพักของพ่อค้าอิมจงซุกแสงจันทร์สาดส่องลอดผ่านห้างนั่งเข้ามาในห้องบัณฑิตหนุ่มอีจินอูกำลังนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียง ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไม่อาจข่มตาให้เขาหลับลงได้ความคิดถึงเหตุการณ์ที่บ้านของคุณตาปาร์คยังคงวงเวียนอยู่ในหัวภาพของโชซอนฮวาหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงามและจิตใจที่เข้มแข็งยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดออกอย่างแผ่วเบาร่างอรชรของคิมแฮวอนภรรยาของพ่อค้าอิมจงซุกก้าวเข้ามาในห้องแสงจันทร์ที่สาดส่องต้องร่างของนางเผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวที่งดงามเย้ายวน ชุดนอนผ้าไหมบางเบาแทบจะไม่สามารถปกปิดเรือนร่างของนางได้จินอูตกตะลึงกับการปรากฏตัวของแฮวอนเขารีบลุกขึ้นนั่ง แม่นางคิมท่านเข้ามาในห้องข้าได้อย่างไรแฮวอนยิ้มยั่วยวนเดินยิ่งย่างเข้ามาใกล้จินอู ข้าก็แค่เป็นห่วงท่านบัณฑิตกลัวว่าท่านจะนอนไม่หลับข้าจินอูอึกอักไม่รู้จะพูดอะไรแฮวอนนั่งลงบนเตียงข้างๆจินอูกลิ่นหอมจากเรือนกายของนางโชยมาแต่จมูกของเขา ท่านบัณฑิตแฮวอนเอ่ยเสียงหวาน ท่านช่างรูปงามยิ่งนักข้าไม่เคยเห็นบุรุษใดงดงามเท่าท่านมาก่อนจินอูรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัวคำพูดและการกระทำของแฮวอนกำลังทำให้เขาสูญเสียการควบคุมตัวเองแม่นางคิมจินอูพยายามรวบรวมสติท่านไม่ควรพูดเช่นนี้แฮวอนหัวเราะเบาๆ ทำไมล่ะท่านบัณฑิตหรือว่าท่านไม่ชอบข้าข้าจินอูพูดไม่ออก แฮวอนขยับตัวเข้ามาใกล้จินอูมากขึ้นจนลมหายใจของนางรดอยู่ที่ข้างแก้มของเขาข้ารู้ว่าท่านชอบข้า แฮวอนกระซิบสายตาของท่านบอกข้าหมดแล้วจินอูรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกดเขาไม่สามารถละสายตาจากริมฝีปากสีแดงระเรื่อของแฮวอนได้แฮวอนยื่นมือมาสัมผัสใบหน้าของจินอูอย่างแผ่วเบา ท่านบัณฑิตข้ายังไม่ทันที่แฮวอนจะพูดจบประโยคจินอูก็โผล่เข้ากอดนางอย่างรวดเร็วเขาก้มลงจูบปากของนางอย่างดุเดือด แฮวอนไม่ขัดขืนนางกลับโอบกอดจินอูตอบอย่างเร่าร้อนทั้งสองจูบกันอย่างเนิ่นนานจนกระทั่งจินอูผละออกจากริมฝีปากของแฮวอนแม่นางคิมจินอูเอ่ยเสียงแหบพร่าข้าไม่ควรทำเช่นนี้แฮวอนยิ้มยั่วยวนทำไมล่ะท่านบัณฑิตท่านไม่ต้องการข้าหรือข้าจินอูลังเลอย่าปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองเลยท่านบัณฑิต แฮวอนกล่าวปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเถิด แฮวอนปลดเปลื้องเสื้อผ้าของนางออกเผยให้เห็นเรือนร่างที่งดงามราวกับเทพธิดาจินอูมองภาพนั้นด้วยความตกตะลึงเขาไม่เคยเห็นสตรีใดงดงามเท่านี้มาก่อน ท่านบัณฑิต แฮวอนเอ่ยเสียงหวานมาเถิดมาหาข้าจินอูไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดของแฮวอนได้อีกต่อไปเขากระโจนเข้าหานางอย่างหิวกระหายทั้งสองร่างกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนเตียงอย่างเร่าร้อนจินอูลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเขาลืมคำสอนของซอนฮวา ลืมคำเตือนของยองลืมแม้กระทั่งความผิดชอบชั่วดีเสียงครางของแฮวอนดังแว่วอยู่ในห้องจินอูรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในความฝันเขาไม่เคยมีความสุขเช่นนี้มาก่อนแต่แล้วความสุขของจินอูก็อยู่ได้ไม่นานทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดทางออกร่างของอิมจงซุกยืนตระหง่านอยู่หน้าประตูดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธไอ้สารเลวจงซุกตวาดลั่นแกบังอาจล่วงเกินมีค่า จินอูตกใจสุดขีดเขารีบผละออกจากร่างของแฮวอน ท่านพ่อค้าอิมข้าจินอูพยายามอธิบายไม่ต้องพูดจงซุกตะคอกแกต้องชดใช้จงซุกพุ่งเข้าใส่จินอูอย่างบ้าคลั่งทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดจินอูพยายามป้องกันตัวแต่จงซุกมีกำลังมากกว่าและคลุ้มคลั่งกว่าอา จินอูร้องลั่นเมื่อถูกจงซุกต่อยเข้าที่ใบหน้าจินอูพยายามหนีออกจากห้องแต่จงซุกก็ไม่ยอมปล่อยเขาคว้ามีดที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมา แล้วแทงเข้าใส่จินอู อาร์คจินอูร้องอีกครั้งคมมีดแทงทะลุร่างของเขาเลือดสีแดงฉานไหลทะลักออกมาจินอูทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวดเขามองเห็นแฮวอนยืนกรีดร้องอยู่มุมห้องช่วยช่วยข้าด้วยจินอูพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเขาก็แผ่วเบาเกินกว่าที่จะมีใครได้ยินจงซุกยืนมองจินอูด้วยสายตาที่เย็นชาแกสมควรตาย จงซุกหันไปหาแฮวอนส่วนแกนางจงซุกหันไปหาแฮวอนส่วนแกนางแพทยาแกก็ต้องตายตามมันไปด้วย แฮวอนกรีดร้องเสียงหลงพยายามวิ่งหนีแต่จงซุกก็คว้าตัวนางไว้ได้เขาเหวี่ยงนางลงกับพื้น แล้วใช้มีดแทงนางอย่างไม่ยั้งไม่อย่าแฮวอนร้องขอชีวิตแต่จงซุกไม่ฟังเสียงเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วห้องร่างของแฮวอนนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นจินอูมองภาพนั้นด้วยความสยดสยอง เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตของเขาจะต้องมาพบกับจุดจบเช่นนี้จงซุกหันกลับมามองจินอูอีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งแกแกต้องตายจงซุกพึมพำจงซุกเดินเข้าไปหาจินอูอย่างช้าๆเงื้อมีดขึ้นเหนือศีรษะจินอูหลับตาลงเขาเตรียมพร้อมสำหรับความตายแต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านนอกเกิดอะไรขึ้นเสียงของโจยองดังขึ้น จงซุกชะงักร่างของเขาสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวยองเปิดประตูเข้ามาในห้องภาพที่เขาเห็นทำให้เขาต้องตกตะลึงจินอูแฮวอนยองร้องอุทานยองรีบวิ่งเข้าไปหาจินอูประคองร่างของสหายขึ้นมาจินอูเจ้าเป็นอย่างไรบ้างยอองถามด้วยความเป็นห่วงจินอูพยายามพูดแต่ก็ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลือดไหลออกจากปากของเขาจงซุกมันจินอูพยายามพูดแต่ก็ไม่เป็นผล ยองหันไปมองจงซุกที่ยืนถือมีดเปื้อนเลือดอยู่จงซุก เจ้าทำอะไรลงไป ยองตะโกนจงซุกไม่ตอบเขายืนนิ่งเหมือนคนไร้สติยองรีบอุ้มร่างของจินอูออกจากห้องพยายามพาเขาไปหาหมอ แต่ก็สายเกินไปจินอูสิ้นใจในอ้อมแขนของยองยองร้องไห้ด้วยความเสียใจเขาไม่เคยคิดว่าสหายรักของเขาจะต้องมาจบชีวิตลงเช่นนี้ข่าวการตายของจินอูและแฮวอนแพร่สะพัดไปทั่วเมืองท่าผู้คนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จงซุกถูกจับกุมตัวและถูกตัดสินประหารชีวิตยองเดินทางกลับเมืองหลวงด้วยความเศร้าโศกเขาไม่สามารถลืมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้ยองนำเรื่องราวของจินอูไปเล่าให้ขุนนางผู้ใหญ่ฟังขุนนางผู้นั้นรู้สึกเสียใจกับการจากไปของจินอูเป็นอย่างมากจินอูเป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถขุนนางผู้นั้นกล่าวน่าเสียดายที่เขาต้องมาจบชีวิตลงเช่นนี้ ยองก้มหน้าลงข้าเสียใจที่ไม่สามารถช่วยสหายของข้าได้อย่าโทษตัวเองเลยยองขุนนางผู้นั้นกล่าวไม่มีใครสามารถยับยั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยองนำศพของจินอูกลับไปฝังที่บ้านเกิดและจัดพิธีศพ ให้อย่างสมเกียรติเรื่องราวของจินอูกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้คนทั่วไปให้รู้จักยับยั้งชั่งใจไม่ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำและให้ยึดมั่นในคุณธรรม เรื่องราวของจินอุกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้คนทั่วไป ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจไม่ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำและให้ยึดมั่นในคุณธรรมความดีหลายปีผ่านไปยองได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่เขาทำงานอย่างหนักเพื่อรับใช้แผ่นดินและช่วยเหลือประชาชนเขายึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตและความยุติธรรมตามแบบอย่างของจินอูยองไม่เคยลืมสหายรักของเขา เขาจดจำคำสอนของจินอูและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้เสมอยองได้เขียนบันทึกเรื่องราวของจินอูไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับลูกหลานในบันทึกนั้นยองได้เขียนถึงความกล้าหาญของจินอูในการปฏิเสธแฮวอนแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความตายยองเขียนว่าจินอูเป็นตัวอย่างของคนที่ยึดมั่นในคุณธรรม แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด บันทึกของยองกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลและถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นลูกหลานของยองต่างก็ยึดถือคำสอนในบันทึกนั้นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเรื่องราวของจินอูและยองยังคงเป็นที่เล่าขานสืบต่อมาอีกหลายร้อยปีกลายเป็นตำนานของมิตรภาพความซื่อสัตย์และคุณธรรมความดีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายแม้ว่าจินอูจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ชื่อเสียงและคุณงามความดีของเขาก็ยังคงอยู่ตลอดไป